เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัญชีนวัตกรรมไทยเป็นมาตรการส่งเสริมงานวิจัยและผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยเพื่อการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศค่ะสำหรับอุปกรณ์เก็บของเสียจากลำไส้ในผู้ป่วยผ่าตัดเปิดทวารเทียมเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ทางการแพทย์ฝีมือคนไทยจากเดิมที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันสามารถผลิตได้ในประเทศแล้วนะคะโดยใช้ยางพาราเพื่อลดต้นทุนการผลิตและพัฒนาชุดอุปกรณ์ให้มีรูปแบบที่เหมาะกับผิวหน้าท้องของคนไทยเมื่อนำมาใช้กับผู้ป่วยพบว่าไม่ระคายเคืองผิวอีกทั้งมีความเหนียวแน่นมีประสิทธิภาพเหมาะกับการใช้งานพร้อมทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายผู้ป่วยได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะในการนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงลงพื้นที่โรงพยาบาลอุดรธานีและโรงพยาบาลหนองคายเพื่อติดตามการใช้งานรับฟังความคิดเห็นจากแพทย์พยาบาลและผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
เราเพิ่งเริ่มทำได้ สามสี่ ครั้ง ตัวนี้มันจะรู้สึกว่ามันจะหนาไปนิดนึง มันจะตัดยาก เพราะว่าเราก็ยังไม่ชิน ความแน่นความเหนียวก็แน่นเหนียวดีปกติอยู่ค่ะ แล้วพอเราเราแกะออกมาทำความสะอาดก็ไม่ได้เป็นผื่นไม่ได้เป็นอะไร ก็ปกติเลย ไม่ได้คันมีแผลหรือว่าเป็นผื่นเป็นอะไร เพราะว่าประมาณ เจ็ดถึงแปด วันเราก็แกะออกมาเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็ดีสำหรับคนป่วยที่เป็นแบบคุณพ่ออย่างเงี้ย เพราะเราไปซื้อเองก็ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะสูงขึ้น เพราะว่าต้องเปลี่ยนอย่างถุงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเช้าเย็นก็อำนวยความสะดวกมากเลยล่ะค่ะ
วันนี้เรามาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหนองคายนะครับช่วงเช้าเราไปที่โรงพยาบาลอุดรนะครับในเรื่องติดตามการใช้ สินค้านวัตกรรมนะครับสปสชตอนนี้เราสนับสนุนสินค้านวัตกรรมซึ่งเกิดจากงานวิจัยของคนไทยตอนนี้อยู่ในช่วงแรกนะครับแต่เมื่อนำไปใช้จริงในหน้างานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรับฟังคุณหมอคุณพยาบาลที่เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์รวมทั้งสำคัญที่สุดเลยต้องฟังคนไข้ว่าใช้แล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมชอบใจตรงไหนวันนี้เราได้ความเห็นที่ดีมากๆเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยเราก็จะนำไปปรับปรุงแล้วก็การมาครั้งนี้เรายกมาทั้งทีมเลยครับมีทั้งทีมจากบริษัทที่เขาเป็นคนทำมีนักวิจัยมีทีเซลนะฮะมีสกสวนะครับหลายหน่วยงานเนี่ยมาช่วยกันโดยมีเป้าหมายเดียวครับทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ผู้ใช้งานเนี่ยคนไข้ใช้งานแล้วมีความสุขที่สุดแล้วก็คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยมีปัญหาน้อยที่สุดครับต้องขอบคุณทุกๆโรงพยาบาลนะครับที่จิตใจท่านดีมากๆอยากจะสนับสนุนงาน อาร์ แอนด์ ดี จะเกิดขึ้นได้ต้องช่วยกันใช้คุณหมอคุณพยาบาลผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขช่วยกันใช้ทั้งหมดประเทศเรารอดแน่นอนครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ